วันนี้เพจจะมา unbox ชุดนะคะฟูรินะจากเกม Genshin Impact นั่นเองค่ะ เป็นชุด fan art นะคะ ซึ่งผลิตโดยร้านโวนั่นเองนะจ๊ะ และชุดวันนี้เพจก็เช่ามาอีกเช่นเคยมาโฟกัสที่ส่วนของชุดกันก่อนนะคะ
เรา
ชุดของเราในวันนี้ค่อนข้างที่จะมีความแบบน่ารักกรุบกันเลยทีเดียวนะคะ งานผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่แล้วตาไก่ร้อยเชือกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากๆนะคะ
แต่ตัว
รู้สึกแอบจะหลุดง่ายด้วยนะคะ ยังไงก็ใส่ระวังกันนิดนึงอันดับแรกเลยก็คือพับตรงหน้าอกนะคะก็ตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยสวยงามมากแม่ส่วนของปลอกคอหรือ
อันนะ แล้ว สวย ใน
choker นะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งมีความเป็นรูปคุณหนูคุณใจมาจะเป็นส่วนของปีกค่ะ
ในส่วนต่อมาก
ปีกเขามีโครงลวกเหล็กดัดให้ข้างในนะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเหล็กบางส่วนเนี่ยมันก็ไม่สามารถดัดได้แล้วนะคะ บางข้างก็สามารถงอได้ อีกข้างหนึ่งก็งอไม่ได้มาโฟกัสที่ตัวของวิกกันบ้างค่ะ
ถัด
วิกเขาใส่เป็นกล่องแบบนี้มานะคะ ตอนแรกเนี่ยเพก็แอบตกใจเหมือนกันว่าวิกมันจะแบนอะไรหรือเปล่า แต่พอเอาออกมาเนี่ยสภาพทรงก็ถือว่าดีอยู่นะคะ แทบจะอัดกาวมาทั้งหมดแล้วนะคะทำให้เวลาเราจะใส่เองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เพราะเราไม่ต้องจัดแต่งทรงอะไรเยอะ โดยรวมเพมองว่าเป็นชุดที่สวยอีกชุดหนึ่งเลยค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าเต็มสิบเนี่ยจะให้คะแนนชุดนี้กันเท่าไหร่